สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับชุด Pos Touch Screen นะครับ จะใช้พื้นที่แค่นี้นะครับ และทุกอย่างในอุปกรณ์นะครับ จะเป็นไร้สายหมดนะครับ แล้วเวลาขายนะครับ หน้าจอใหญ่ชัดเจนครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ ขายนะครับ เป็นแบบว่าทุกอย่างเป็นไร้สายก็จะสบายครับ อย่างขนม เห็นไหมครับ ก็ไร้สาย มาคู่ก็ไร้สายครับ เป็นระบบ auto ครับ เห็นไหมครับ ผ่านก็จะมีเสียงนะครับ ต่อไปนะครับ จะสแกนฮอนนะครับ นะครับ แค่ผ่านนะครับง่ายๆเลยครับ เสียงตัวนี้มีลำโพงด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะออกอ่าสินค้าชิ้นใหญ่แล้วครับ แต่บาร์โค้ดเล็ก auto สแกนครับ เห็นไหมครับ ขึ้นได้อย่างง่ายดายจบรายการขายคุณจะกดบันทึกได้อย่างง่าย ๆ ครับ ถ้าลูกค้าให้เงินมาพอดีก็กดยืนยันเลยครับ แต่ถ้าลูกค้าให้แบงค์ห้าร้อยนะครับ กดที่แป้นหน้าจอครับห้าร้อยครับ กดยืนยันครับ ง่ายๆครับ ลิ้นชักเด้งครับ ใบเสร็จออกครับ ยอดเงินทอนปรากฏครับ เก็บลิ้นชักครับ กดปิดหน้าต่างครับ สามารถทำรายการขายใหม่ได้อย่างง่ายดายนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เซตนี้ที่จะให้ไปนะครับก็คือเครื่องสแกนไร้สายแบบ auto นะครับ เปิดปิด auto แล้วได้แบบมีสายไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดครับไร้สายครับทำให้การใช้งานคล่องตัวเห็นไหมครับ ลิ้นชักเก็บเงินสดครับ ที่มามาพร้อมกับช่องใส่แบงค์พันใส่ทุกอย่างได้แล้วมีช่องลับให้ด้วยนะครับ สามารถสอดแบงค์พันหรือเอกสารสำคัญตรงนี้ได้ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ ก็มีมาให้นะครับ เครื่องทัชสกรีนครับ ใช้งานง่ายครับดูครับ ดูการทำงานครับราคาคนไทยนะครับในเซตนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าได้โอเค ก่อนไปผมทำรายการขายอีกหนึ่งครั้งนะครับให้ดูนะครับ นี่นะครับ auto ครับ เข้าไปเสร็จครับ กด enter ก็ได้ครับที่เมาส์ก็ได้ เก็บเงินพอดีครับ กดยืนยันครับ ง่ายมากรวดเร็วครับ บิลออก การขายให้เป็นเรื่องง่าย เรื่องใหญ่หน้าจอชัดเจนนะครับ รายงานครบครันนะครับ ส่วนวันนี้แนะนำเซตทัชสกรีนราคาคนไทยนะครับ สวัสดีครับ
บี เค Rent มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ